Yes มามาไว้ มาวัวอีกแล้วนะ <laughs> วัวหิวอุ้ยนกบินเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ ฟ้ามืดฝนตกเนาะ เฮ้ยพี่บุ้งทำอะไรคะ เดี๋ยวอามาร์คไปชนนะลูกนะ ดูฝูงนกสิคะ ฝนตกเนาะหนาวด้วย ลูกวัว ลูกวัวก็ออกเยอะเยอะ หนาวลมแรงด้วยค่ะ ดูลมปลิวเนาะ Yes วาแทน นี่บุญก็หิวค่ะ มาม่าไวส์ หนาวจังเลยพวกเองนี่ดื้อดื้อ มุดลวดน้ำออกมาไม่รู้เรื่องเลย จะมุดออกมาทำไม ฮะ ไม่ต้องร้องเดี๋ยวให้กินนะมาร์คลองเยอะเองนี่ ดื้อจริงๆ ดื้อจริงๆ กินหญ้าก็กินเร็วเร็ว กินแป๊บเดียวนะคะ หมดแล้วนี่หญ้าเขา ไม่ต้องมามุดเลยนะ ดูสิคะนก ฝนรินแล้วค่ะ ฝน ฝนตกทั้งวันนะคะ มาเป็นอาทิตย์แล้ว Yes Mama Wise กินขนมปังค่ะ อืม ขนมปังอย่ามาชน อย่ามาชน
มา
Yes ตัวเล็กก็ออกข้างนอกเมื่อกี้ วิ่งข้ามลวดน้ำได้ยังไงลวดน้ำเมื่อกี้ ลวดน้ำข้างนั้นมันก็ อ่ามันหนาด้วยเนาะทางเนี้ยมันไม่หนาดูสิคะทางนี้มันรอดได้ มันรอดได้มันก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะมันก็อยู่แถวนี้แหละ ดูสิคะนกบิน ว้ายหนาวมากๆเลยค่ะ มาร์ค เจ้าเป็นอันใดพี่มาร์ค ไม่ได้ ไปไหนคะ ไปไหนคะพี่มาร์ค ฝนตกแล้วค่ะลมแรงด้วยเนาะพี่มาร์คเนาะ อันนี้ตัวผู้นะ ตัวผู้ค่ะตัวเนี้ย พ่อเลย พ่อของลูกเด็กๆเนาะ ลมแรงมากเลยค่ะ ก็บินนะคะ เกาะต้นไม้กิ่งไม้นอนอยู่ตรงนั้น ต้องหิวนมแล้วนั่นน่ะเห็นไหม Yes <laughs> ตัวเล็กออกมาเหนื่อยเลยใช่ไหมตัวเล็กเจ็บไหมลูกเจ็บแผลมีแผลไหมนั่นน่ะ
มันมีแผลไหมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ อร่อยมากเลย มาร์คพี่มาร์คดูสิพี่มาร์คเอ๊ะพี่มาร์คไม่ได้ไม่ได้พี่มาร์คพี่บุ้งบุ้งป้อนพี่มาร์คหน่อย ป้อนสิ มาร์คตรงนี้
เล็กๆมันจะกัดมือเอา
อ่า อ่ะพี่มาร์คเนี่ยพี่มาร์ค พี่มาร์ค อืม อืม
ไม่เลยเนาะ
ต้องลอง ต้องลองเลยพี่มาร์ค พี่มาร์คสกปรกจังเลยพี่มาร์ค จะกัดมือแม่ได้ยังไงอะพี่มาร์คสกปรก อ่าพี่มาร์ค พี่มาร์คเขายาว ชนแม่นะไม่ได้ เปื้อนหมดแล้วนี่อือ หืมหืม ตัวนี้ดุนะคะเนี่ยพ่อ พ่อเขานะคะ โอเคนะคะฝากด้วยนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ